สวัสดีจ้า พาเข้าสวน พาชมสวนยามมื้อเช้าแดดพอแอมแซมนี่ล่ะ มื้อนี้แดดบ่แรงปานใด อือ มาชมผลงาน ดอกบัว ดอกบัวบ้านเราเรียกดอกบัวแบ้ ภาษากลางเรียกดอกบัวผัน เนี่ย ผู้ใดบ่รู้จักก็เบิ่งเอานี่บัวผัน อันนี้บัวชมพู อันนี้บัวเพื่อน บัวเพื่อนจะออกเป็นสีม่วงๆ ฟ้าๆ นะคะ เพิ่นเอิ้นบัวผันบัวเพื่อน บ้านเราเอิ้นแนวเดียวละดอกบัวแบ้พี่น้อง ทางพุ่นก็มีอีกแล้วแม่นหยังอีกบุ อุ้ย ซะมาลาบปากแท้ จั่งแหน่ แม่ม สุกคาเคียอีกแล้ว แม่ม สุกคาเคียอีกแล้ว โอ้ย ลามปากแม่ยายทิพย์ สิได้กินกล้วยสุกคาเคีย หมุนเข้าสวนใด อันนี้อีกสวนหนึ่งเด้อจ้า สวนพุ่นอีกสวนหนึ่ง นี่อีกสวนหนึ่ง สวนหนึ่งอีกอยู่พู้นน่ะ แถวแถวแม่น้ำพู้นน่ะ บ่แม่นสวนเดียวเด้ สิถ่ายลงให้เบิ่งนี่ มันหลายสวน สามสวน สี่สวนจ้า แต่ผมได้ทิพย์เที่ยวไปเบิ่งไปปลูกอยู่หั้น นี่กล้วยน้ำว้า กล้วยอีอ่อง ปีนี้เบิ่งแหน่ต้นเพิ่น ต้นเพิ่นจนว่าแก่จนว่าสิล้มแล้วพี่น้องเบิ่ง โอ้ย กล้วยก็มี ไปแค่นี้ก่อน แหม พริก หมากพริก บ้านเราก็เอิ้นพริก ภาษากลางก็เอิ้นพริกคือกัน รดน้ำแล้วใหม่ใหม่ รดน้ำเสร็จใหม่ใหม่ สดสดร้อนร้อน อันนี้พริกเด้อ บ่ทันได้แก่ บ่ทันได้สุก ส่ำนี้เอาไปกินกับส้มผัก เอาไปกินกับแหนม มันบ่ทันสุก ถ้าสุกแล้วจั่งเอาไปตำบักหุ่งพี่น้อง ต้นบักนาว บักนาวบ่ทันได้มีลูกจ้า มีแต่ต้น หมากบ่ทันได้ออกหมาก มีบ่บ้านหมู่เจ้ามีบ่บักพริกน่ะ บ่มีมาเก็บเอาเด้อนำแม่ยายทิพย์ บ่ขาย ให้ซื่อซื่อจ้า เว้าถูกใจ เว้าถูกคอ ขอกินบ่ถี่ ให้ฟรีจ้า โดยเฉพาะคนสวยสวย คนงามงาม ให้หมดซุคน เว้าเล่นซื่อซื่อ จ้า นาว บักนาวบ่ทันได้มีหมากจ้า มีแต่ต้นซื่อซื่อ บ่ไปไสมาไส วนพาพี่น้องชมสวนอยู่ในนี้ล่ะจ้า โอ้ย พู้น โอ้ย ลูกข้อยก็เข้ามาในนี้มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว แมวข้างบ้านได้ยินหมีทิพย์มายามใดมาโลด แมวบ่ได้รับเชิญ รับเชิญเพิ่นอยู่ดอกจ้า หรือโตนชาติ เพิ่นแล่นมาหาซุมื้อซุมื้อ มื้อนี้มา มาผู้เดียว น้องเพิ่นกับแม่เพิ่นไปไสบุ อื้อ พี่น้อง มาเฝ้าซุมื้อซุมื้อ ไปแล้วเด้อ สิลาพี่ลาน้องไปพร้อมกับเครือกล้วย หืม เครือกล้วย เครือกล้วยหามนี่ล่ะจ้า ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชม มื้อหน้าฟ้าใหม่ โอกาสดีๆ พ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า มื้อรุ่นก็สิเอากล้วยสุกมาฝากคือเก่า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า